เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน ไข่ตุ๋น รสเยี่ยมปานรสทิพย์ ไข่ไก่โอเอียมอา อร่อยแท้ อยากกิน ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน ไข่ตุ๋น รสเยี่ยมปานรสทิพย์ ไข่ไก่โอเอียมอา อร่อยแท้ อยากกิน เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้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 อยากกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ เริ่มต้นคุณครูก็ให้นักเรียนฟังเพลงเพลงนี้ นะคะเดาชื่อเพลงออกไหมคะ ชื่อเพลงก็มาจากเนื้อเพลง ชื่อเพลงว่าเมนูไข่ เพลงนี้มีความสำคัญ กับ คนไทยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ให้ แก่พี่สาวของพระองค์นะคะ ที่สวรรคตไปแล้วก็คือสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เนื่องใน วันเกิดนะคะ เพลงนี้แต่งตั้งแต่ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2538 นะคะ หลายปีมาแล้วค่ะนะคะ จากเนื้อเพลงนี้นะคะ ก็จะโยงเข้าสู่เนื้อหาเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ซึ่งคุณครูพูดออกไปมีอยู่สองคำก็คือเพลง พระราชนิพนธ์กับทรงพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์เป็นคำนาม ส่วนคำว่าทรง พระราชนิพนธ์เป็นคำกริยา วันนี้เราจะเรียนเรื่อง คำกริยาราชาศัพท์นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาเท้าความก่อนว่าคำกริยา นะคะ มีลักษณะอย่างไร ก็คือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของบุคคลหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใด เช่น เกิด อัปทาน หัวเราะ ร้องไห้ ทักทาย คิด นะคะ ก็เหมือนกับคำกริยาที่เราเรียนกันนะคะ โดยปกติเราไม่สามารถใช้คำเหล่านี้นะคะ กับพระมหากษัตริย์หรือ พระบรมวงศานุวงศ์ได้นะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคำกริยาดังกล่าวให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะ ซึ่งการจะเปลี่ยนคำเหล่านี้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ก็ต้องมีขั้นตอนมีวิธีการเปลี่ยนนะคะ เรามา ทบทวน เรื่องคำราชาศัพท์กันก่อนนะคะ ว่า คำราชาศัพท์ หมายถึงอะไรนะคะ คำราชาศัพท์ก็คือคำสุภาพนะคะ สำหรับใช้ให้เหมาะสมแก่ฐานะของบุคคล พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์ ข้าราชการ แล้วก็สุภาพชนทั่วไป ซึ่ง เราได้ เรียนไปเมื่อวานนี้ก็คือ
คำราชาศัพท์ในหมวดร่างกาย
ในหมวด คำกริยาในหมวดร่างกายนะคะ วันนี้เราจะเรียนคำกริยาราชาศัพท์ ซึ่งคำราชาศัพท์มีทั้งคำนามราชาศัพท์ ซึ่งคำนามราชาศัพท์เราก็รู้จักทั่วไปอยู่แล้วนะก็คือคำนามปกติที่เราเคยรู้จักกันนะคะ มีทั้ง เป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ เป็นคำนาม คำสรรพนาม ก็ใช้แทน ตัวเรา ใช้แทนคนที่เรากล่าวถึง อย่างนี้เรียกคำสรรพนาม นะคะ ส่วนคำกริยาเนี่ยมีขั้นตอนการใช้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้อง เข้าใจในเนื้อหาความรู้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าเป็นตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ ส่วนคำนามอื่นๆ เดี๋ยวคุณครูจะ สอน ภายหลังนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำกริยากันก่อน เรามาดู แล้วก็มารู้จักความหมายของคำกริยา ต่างๆเหล่านี้ก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้จักคำกริยาบางคำแล้วก็ความหมายของคำกริยากันนะคะ พูด คำสามัญนะคะ พูดคำราชาศัพท์ก็คือคำว่าตรัสคำสั่ง พระบรมราชโองการ คำสั่งสอนพระบรมราโชวาท ทักทายพระราชปฏิสันถาน แต่งหนังสือ ทรงพระราชนิพนธ์ ลงลายมือชื่อ ลงพระปรมาภิไธย กิน เสวย นั่ง ประทับ ให้ พระราชทานดู ทอดพระเนตร อยากได้ มีพระราชประสงค์ อันนี้เป็น แค่ตัวอย่างนะลูก คำกริยายังมีอีกมากมายหลายคำ แต่การที่เราจะ ใช้คำกริยาให้ถูกต้องนะคะ ต้องมี ขั้นตอน นะคะ เช่น เราจะทำคำนาม นะคะ ให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ คำนามบางคำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ เราจะต้องใช้คำว่าทรงนำหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ช้างเป็นคำนาม ถ้าต้องการให้คำว่าช้างเนี่ยเป็นคำกริยาราชาศัพท์ ต้องใช้ว่าทรงช้าง แปลว่า ขี่ช้างนั่นเองนะคะ ดนตรีเป็นคำนาม ทรงดนตรี เป็นคำกริยา เล่นดนตรี ศีล จะทำให้เป็นคำกริยาก็คือทรงศีลแปลว่ารับศีล ธนูเป็นคำนาม ทรงธนู เป็นคำกริยาหมายถึงยิงธนู นะคะ ธรรม ทรงธรรมหมายถึงการฟังเทศน์ รถเป็นคำนาม ทรงรถหมายถึงการขับรถเป็นคำกริยาและ ปืนเป็นคำนาม จะทำให้เป็นกริยาเติมทรงเข้าไปก็คือทรงปืน เห็นไหมคะ จากคำนามบางคำเราจะทำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์โดยการเติมทรง เข้าไป หรือใช้ว่าทรงนำหน้า ถ้าเป็นคำกริยาสามัญก็คือ เป็นคำกริยาที่ไม่ใช่คำราชาศัพท์ ต้องใช้ทรงนำหน้า ทรงรับ ทรงถือ ทรงยินดี ทรงกรุณา ทรงกว้าง ทรงอุตสาหะ ทรงสั่งสอน คำว่ารับถือยินดี กรุณากว้าง อุตสาหะ สั่งสอน ไม่ได้เป็นคำราชาศัพท์ เป็นคำสามัญธรรมดา เมื่อจะ ทำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ ใช้คำว่าทรงนำหน้าก็จะกลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์ทันทีเลย นะคะ ห้าม ฟังให้ดีนะคะ ห้ามใช้ทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว นะคะ ห้ามใช้ทรงนำหน้า กับคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เช่น เสวย เสด็จ ประทับ ริ้ว โปรด ทอดพระเนตร ตรัส สงฆ์ พระราชทาน ประชวร พิโรธ พอพระทัย หรือพอพระราชหฤทัย เพราะว่าคำกริยาเหล่านี้เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ทรงนำหน้า ยกเว้นอยู่คำเดียวก็คือคำว่าผนวด ผนวดหมายถึงการบวช ต้องใช้ทรงนำหน้านะคะ ในระดับป.5 เนี่ย คุณครูให้นักเรียนจำแค่นี้พอนะคะ จำไว้ว่าถ้าคำกริยาคำใดเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ทรงนำหน้า ยกเว้นคำว่าผนวด เราจะใช้ทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำสามัญเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะคำกริยาคำว่าเป็นกับคำว่ามีเนี่ยเป็นคำกริยานะคะ ซึ่ง คำสองคำนี้ถ้านำหน้าคำราชาศัพท์แล้ว ห้ามใช้ทรงค่ะ อันนี้คุณครูนำมาเพิ่มเติมให้นักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนในชั้นสูงขึ้นนะคะ คุณครูจะไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนให้นักเรียนอ่านคำเหล่านี้เองนะคะคำว่าเป็นกับคำว่ามีนะคะ เพราะว่าสองคำนี้เป็นคำกริยานะคะ ไม่ต้องใช้ทรงนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้จักคำกริยาบางคำหรือคำนามที่เปลี่ยนเป็นคำกริยานะคะคำแรกเลยค่ะ พระบรมราชโองการนะคะ หมายถึงคำสั่งของพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงพระราชนิพนธ์คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ แต่งหนังสือหรือแต่งคำประพันธ์ มาแล้วคำครูยกตัวอย่างให้ดูตอนต้นชั่วโมงนะคะ พระราชนิพนธ์คำนี้เป็นคำนามค่ะ หมายถึงผลงานประพันธ์ ต้องแยกให้ออกนะลูก พระราชนิพนธ์กับทรงพระราชนิพนธ์นะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ พระราชนิพนธ์เป็นคำนาม ทรงพระราชนิพนธ์เป็นคำกริยาค่ะ สนพระราชหฤทัย แปลว่าสนใจ พระราชกรณียกิจนะคะ หมายถึงงานที่พระเจ้าแผ่นดินทรงกระทำ พระราชทานพรก็คืออวยพร ทรงมีพระราชปฏิสันถาน หมายถึงทักทาย นิมนต์คำนี้ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ซึ่งเราจะเรียนคำที่ใช้กับพระสงฆ์เนี่ยในชั่วโมงหน้านะคะ แปลว่าเชิญใช้กับนะคะ พระภิกษุและสามเณรนะคะคำเหล่านี้เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ หน้านี้นะคะ มีคำให้นักเรียนเลือกนำไปเติมในช่องว่าง พระราชปฏิสันถาน พระราชนิพนธ์ นิมนต์ พระราชทานพร ฉันภัตตาหารเพล พระราชกรณียกิจ พระราชนิพนธ์ สนพระราชหฤทัย พระบรมราชโองการนะคะ การทำแบบทดสอบแบบนี้หรือแบบฝึกหัดแบบนี้ นักเรียนอย่าอ่านไปทำไปนะคะ อ่านตัวเลือกให้ครบนะคะ มี 9 ข้อ 9 ตัวเลือกนะคะ 8 ข้อ 9 ตัวเลือก เสร็จแล้วนักเรียนจะต้องอ่านทุกข้อก่อน อ่านโจทย์ทุกข้อก่อนที่จะ นำไปเติม ส่วนด้านล่างเนี่ยความหมายเมื่อสักครู่คุณครูให้นักเรียน อ่านแล้วก็บอกความหมายไว้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำมาใช้ตอบคำถามด้านล่างได้เลย อย่างตัวอย่างข้อที่1นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี การที่เราจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจะต้อง มีอะไรจาก ในหลวงคะ มีคำสั่ง คำไหนแปลว่าคำสั่งลูก นักเรียนก็นำมาเติม พระบาทสมเด็จพระพุทธราชนภาลัยวรรณคดีที่สำคัญไว้หลายเรื่อง นะคะ ก็คือ แต่งหรือประพันธ์วรรณคดี ต้องเป็นคำกริยานะคะ คำว่าแต่งหนังสือหรือประพันธ์นะคะ คำไหนเป็นคำกริยาคะที่แปลว่าการแต่งหรือการประพันธ์ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิชาภาษาไทยภาษาต่างประเทศและประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ แสดงว่าจะต้องเติมคำไหน นักเรียนลองอ่านสิคะ นะคะ คุณครูยังไม่ตอบ หนังสือเรื่องพระมหาชนกเป็นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ดูข้อ4กันใหม่นะลูก ข้อ4นะคะ หนังสือเรื่องพระมหาชนกเป็นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เมื่อตอนข้อ2เนี่ย เราเติมไปแล้วทรงแต่งนะคะ แต่งหนังสือหรือแต่งคำประพันธ์นะคะ ส่วนข้อนี้เราจะใช้ข้อไหนคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลงานนะคะ ผลงานการประพันธ์ ต่อไปข้อ5 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบมากมายเพื่อประสบนิกรชาวไทยในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำงานที่ เพื่อ ประชาชนคนไทยเอาไว้มากมายเลย งานที่ในหลวงทรงกระทำ คำไหนลูกนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ปวงชนชาวไทยในวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่ก็ต้องไหนคะ อวยพรนะคะ คำไหนประโยคไหนแปลว่าอวยพรคะ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กับประชาชน ทักทาย นะคะ คำไหนแปลว่าทักทายคะ ข้อสุดท้าย คุณพ่อพระสงฆ์9รูปมาและสวดมนต์เพื่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เป็นคำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะ เขียนตัวบรรจงนะลูก ทำในใบงาน ทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูดูนะคะ พรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องคำที่ใช้กับพระภิกษุแล้วก็คำสุภาพนะคะ วันนี้ภาษาไทยของครูนารี พอแค่นี้ก่อนนะลูกสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะวันพรุ่งนี้ ตั้งใจทำนะคะ ใกล้สอบแล้วนะลูก